หลังจากเปิดตัว iPhone 13 Series แล้วก็ iPad ทั้ง 2 รุ่นไปเนี่ย เรียกได้ว่ากระแสเนี่ย ตีออกไปหลากหลายทางมาก ๆ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าผลตอบรับจากทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย ในงาน Apple Event ครั้งนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
ควันหลงหลังจากงานเปิดตัว
SPgeek。
iPhone 13 Series และ iPad 2 รุ่นรวมถึง Apple Watch รุ่นใหม่เนี่ยยังคงครุกรุ่นเบาๆนะ ไม่จางหายไปเลย การมาของ iPhone 13 Series รอบนี้เนี่ยมาพร้อมกันถึง 4 รุ่น ประกอบด้วย iPhone 13 mini ที่เราแปลกใจมากๆว่ายังคงอยู่ บางก็ว่าออกมาเพื่อดันตลาดในการขาย iPhone 13 ทั้งที่ยอดขายของ iPhone 13 mini นั้นเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆแล้วต้องบอกว่าน้อยมากและดูเหมือนจะไม่ได้ตามเป้าหมายอีกด้วยซ้ำแต่ว่ารอบนี้เนี่ย Apple ก็ยังคงดัน iPhone 13 mini เนี่ยออกมาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเคียงข้างไปกับ iPhone 13 13 Pro แล้วก็ iPhone 13 Pro Max ในขณะที่ iPad เนี่ยเปิดตัว 2 รุ่นที่สร้างความสะพรึงปานเอาปืนลูกซองยิงใส่กันในระยะเผาขน และเรียกได้ว่าเหยื่อครั้งนี้เนี่ยก็คงจะเป็นแท็บเล็ตทางฝั่ง Android เต็มๆเลยก็ว่าได้ และนั่นก็คือ iPad mini 6 แล้วก็ iPad Generation ที่ 9 ที่ออกมาเพื่อการศึกษาอย่างแท้จริง วันนี้เราจะไปเริ่มกันที่ภาพรวมของ iPhone ก่อน รอบนี้สำหรับเราแล้วเนี่ย iPhone ดูเหมือนจะยังไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นการเน้นย้ำในการเพิ่มประสบการณ์การใช้งานที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก เพราะถ้าเกิดว่าจะถามถึงความแปลกใหม่แล้วก็มันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เลยจนแม้กระทั่งในตอนที่เราทำคลิปเนี่ยเรายังบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่ใช้รุ่นก่อนหน้านี้มาสัก1 generation เนี่ยอาจจะไม่มีแรงจูงใจในการเปลี่ยนเลยเนี่ยก็ว่าได้นะ ในฐานะที่เป็นผู้ใช้ iPhone 12 อยู่ในมือนะคะ1ปีสำหรับเรานะ เราไม่ได้ว้าวถึงขนาดจะเปลี่ยน อันนี้เราพูดตรงๆ เราคงไม่ได้คาดหวังว่า Apple จะออกมาเป็นจอพับจอเลื่อนจอม้วนจอทะแยงแต่อย่างใด แต่ว่า Apple นั้นยังคงเพิ่มประสบการณ์ในการใช้งานที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก ส่วนตัวเราเนี่ยคิดว่าการใส่ Sensor Shift มาใน iPhone 13 แล้วก็ 13 mini เนี่ยเป็นการตอกย้ำว่า iPhone เนี่ยยังคงเน้นย้ำว่าฉันเป็นโทรศัพท์ที่มีการกันสั่นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมที่สุดและระดับโลกและรอบนี้ฉันได้นำสิ่งนี้เนี่ยมาใส่ให้กับรุ่นเริ่มต้นอย่าง 13 และ 13 mini ด้วยในขณะที่ตัวท็อปอย่าง 13 Pro และ 13 Pro Max เนี่ยก็เพิ่มพลังในการถ่ายวิดีโอไปด้วยการใช้ Cinematic Mode หรือที่เรารู้จักกันในฝั่ง Android ว่า Bokeh Mode นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าหลายๆคนจะมองว่ามันดูน่าตื่นเต้นมากสำหรับ iPhone แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้น่าตื่นเต้นสำหรับฝั่ง Android สักเท่าไหร่ แต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยเราก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าในคุณภาพของวิดีโอของ iPhone ที่ถ่ายออกมานั้น มักจะทำได้ค่อนข้างดีกว่าทางฝั่ง Android โดยเฉพาะนะคะถ้าเรื่องของภาพเนี่ยอาจจะมีความใกล้เคียงกันได้ แต่ถ้าเรื่องของการกันสั่นความนิ่งต่างๆต้องบอกเลยว่า iPhone นั้นยังถือว่ายืนเหนือมากๆ และเขานำเทคโนโลยี Sensor Shift เนี่ยไปใส่ในรุ่นเริ่มต้นด้วยเนี่ย ก็ทำให้กลายเป็นว่า iPhone 13 Series ทั้งหมด 4 ตัวเนี่ยมาขายกันที่วิดีโอ ซึ่งถ้าถามเราเนี่ยการขายวิดีโอ มันก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการใช้งานมันขนาดนั้นก็ว่าได้ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนไป แต่ถ้าถามว่า iPhone แสดงให้เห็นไหมว่าเขาเนี่ยยืนอยู่ในระดับสูงที่สุดในวงการสมาร์ทโฟนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ ก็ต้องตอบว่าใช่อีก การปรับกล้องหลังมาให้ดีขึ้น แล้วก็การปรับค่า f มาให้เปิดได้กว้างสุดถึง 1.5 เพื่อรองรับในตัวของ Cinematic Mode เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า iPhone นั้นก็พัฒนาเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องเนี่ยให้มีความคมชัด แล้วก็มีมิติที่ลึกมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเช่นกัน ก่อนหน้านี้เนี่ยในเพจ Facebook เนี่ยนดุจได้คาดว่าถ้าเกิดว่าปีนี้ iPhone มาแค่ 1 เปลี่ยน CPU 2 เพิ่มสีใหม่ 3 กล้องดีขึ้น มันจะเป็นยังไง ซึ่งผลลัพธ์มันก็คือตามนั้น iPhone รุ่นใหม่นะคะมาพร้อมกับชิปเซตอย่าง Apple A15 ที่ตอนนี้เนี่ย A14 นะดุก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงไปขนาดไหนแล้วสำหรับ A14 การมาของ A15 แน่นอนมันดีขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องของการกินแบตเตอรี่ความร้อนตรงนี้เรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่จากที่ดุใช้ iPhone 12 มาเนี่ยนดุไม่ค่อยได้เล่นเกมนะ มันก็ไม่ได้ร้อนเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ต้องมารอดู A15 กันต่อไปนะฮะใน iPhone 13 ว่าจะเป็นยังไง เพิ่มสีใหม่รอบนี้ใส่สีชมพูมานะคะ เป็นสีจุดขายของเขา และในขณะที่ iPhone 13 Pro และ Pro Max นั้นก็เพิ่มสี Sierra Blue มานะ สีฟ้าๆหน่อยที่เป็นจุดขายใหม่เช่นกัน ก็กลายเป็นว่า iPhone รอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าดูจืดๆหน่อย ส่วนตัว Pro กับตัว Pro Max เนี่ยมีสิ่งที่เพิ่มเติมมาอีกอย่างหนึ่งก็คือการเพิ่มจอ ProMotion 120 Hz เข้าไปนะคะเพื่อให้ตัวเครื่องนั้นมีความลื่นไหล หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่าจอนุ่มนั่นแหละค่ะใครใช้ ProMotion ของ 120 Hz ของ iPad มาแล้วเนี่ยก็คงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะก็ลื่นไหลแหละแต่สำหรับ Android ถามว่ามันใหม่ไหมมันก็ไม่ได้ใหม่ใช่ไหมล่ะโอเคทั้งหมดทั้งมวลมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มันก็เป็นการเพิ่มประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้ใช้ของ iPhone เนาะนอกจากนั้นเนี่ยคงต้องบอกว่ากระแสที่ออกมาเนี่ยไม่ได้บอกว่า iPhone รุ่นใหม่นั้นไม่ดี แต่เหมือนว่ารอบนี้เนี่ยสินค้าของ iPhone จะขาดแรงจูงใจให้กับลูกค้านิดนึงในการที่จะเปลี่ยนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งซื้อ 12 Series มาเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามแต่เนี่ยคงคิดว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องเปลี่ยนด้วยในเมื่อที่ฉันมีอยู่ในมือมันก็ดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดฉันไม่ได้อยากถ่ายวิดีโอที่ดีขึ้นหรืออยากได้สีใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ซึ่งคำตอบนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถูกต้อง แต่คิดว่ายอดขายเนี่ยก็ยังคงขายได้ตามรูปแบบของ Apple เพราะทุกคนเนี่ยที่ใช้ Apple ก็อาจจะอยากหยิบรุ่นใหม่ๆ หรือว่าอยากถือรุ่นใหม่ๆตลอดเวลา มันเหมือนเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งด้วย แต่ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนเนี่ยสุดท้ายแล้วต้องรอยอดขายกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ มาถึงทางฝั่ง iPad บ้างรอบนี้เรียกว่าขโมยซีนฝั่ง iPhone ไปมากเลยทีเดียวกับการกลับมาของ iPad mini ที่เดินทางมาถึง Generation ที่ 6 เรียบร้อยแล้ว ซึ่งรุ่นก่อนหน้าที่ออกมาอาละวาดในตลาดเนี่ยคือ iPad mini 5 ซึ่งใช้ดีไซน์ดั้งเดิมมาอย่างยาวไกลนะฮะเมื่อปี 2019 การมาของ iPad mini 6 เนี่ยหรือเรียกกันง่ายๆว่าเป็น iPad Air 4 แบบย่อร่างลงมา ให้เหลือจอ 8.3 นิ้ว ยัด Apple A15 Bionic เข้าไปนะคะที่แรงสุดทิ่มลิ่มประตู เข้าไปให้ฝั่ง Android นั้นร้องจากแน่นอนว่านดุจเองก็ต้องร้องจากเช่นกัน เพราะว่าราคาประมาณนี้เนี่ย 17,900 ที่เปิดตัวเนี่ยต้องบอกว่าแท็บเล็ต Android น่าจะไม่มีตัวไหนเร็วกว่าตัวนี้เลยสักตัวเดียวในตลาดนะคะ แม่โอ้โหต้องบอกว่าเอากันตายไปข้างหนึ่ง นอกจากนั้นนะคะ iPad mini เนี่ยยังคงเพิ่มการรองรับ Apple Pencil 2 ให้เหมือนกับ iPad Air 4 อีกด้วยเนี่ยให้ใช้งานเพิ่มกัน ดังนั้นพอไปตรงนี้ปุ๊บแท็บเล็ตที่แรงที่สุดในตลาดในราคาเดียวกัน และมี Pencil ที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยหนักใจแทนฝั่ง Android ไม่น้อยเหมือนกัน แม้ว่านดุจจะเป็นแฟน Android ตัวยงก็ตามแต่บางอย่างเราก็ต้องยอมรับนะคะว่า iPad มาโหดจริง การมาของ iPad mini เนี่ยสำคัญยังไงมันสำคัญคือมันเป็นจุดเชื่อมระหว่างคนที่ต้องบอกว่ามือถือบางอย่างมันเล็กไป และแท็บเล็ตมันใหญ่เกินไป ฉันอยากได้อะไรที่มันอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่ง iPad mini เนี่ยก็เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของ iPad mini 6 เนี่ยแรงกว่าฝั่ง iPhone มหาศาลมากๆนะคะ ในขณะที่ iPad เพื่อการศึกษาเนี่ยอย่าง iPad 9 ก็ออกมาในหน้าตาแบบเดิมอีกแล้วนะคะ แต่เปลี่ยน CPU นะคะเป็น Apple A13 Bionic ที่เคยอยู่ใน iPhone 11 แรงแค่ไหนทุกคนทราบดีอยู่แล้ว มาพร้อมกับการปรับกล้องหน้าใหม่จากล้านนิดๆนะคะขึ้นมาเป็น 12 ล้านพิกเซล นี่คือเยอะขึ้นมาตีกลมๆคือ 12 เท่านะ และไม่เท่านั้นนะคะ ทั้ง iPad mini 6 แล้วก็ iPad 9 เนี่ยยังรองรับตัวของ Center Stage ก็คือการเคลื่อนไหวติดตามคนในขณะที่เราวิดีโอคอลเนี่ยทั้ง 2 รุ่น ตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญในการใช้วิดีโอคอลยุคนี้อย่างแท้จริงนะคะ และ iPad Generation ที่ 9 ก็ยังคงรองรับตัวของ Apple Pencil เหมือนเดิม วงเล็บซื้อเพิ่มนะจ๊ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Apple เนี่ยไม่ได้พลาดเลยที่จะเติมเต็มในสิ่งที่ตอนนี้ยุคนี้ต้องการใช้อย่าง Center Stage เนี่ยลงมาให้กับ iPad ทุกรุ่นที่ออกใหม่ในปีนี้ด้วยเช่นกัน แม้ว่าการมาของ iPhone 13 Series อาจจะดูจืดๆจางๆไปหน่อยนะคะ แต่รับรองว่าตลาดแท็บเล็ตหลังจากนี้ไปเนี่ยจะต้องลุกขึ้นเป็นไฟอย่างแน่นอน การมาของ iPad mini 6 และก็ iPad 9 เนี่ยแน่นอนว่าทำให้สินค้าของทางฝั่ง Android ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เป็นแฟนตัวยงแบบเราเนี่ยก็คงไม่อาจมองข้ามความสุดยอดของ iPad OS ไปได้ง่ายๆเลย หรือถ้าจะพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ยึดติดกับระบบจริงๆเนี่ยแล้วมันวางคู่กันเนี่ยเราว่าน่าจะเสร็จ iPad กันไปไม่น้อยเหมือนกันนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนอาจจะไม่ทราบนะคะเผื่อลืมไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยสินค้าจากทาง Apple นะคะทั้ง iPhone และ iPad เนี่ยสามารถยึดราคาได้กว้างขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้มือถือที่ถูกที่สุดของ iPhone ยังคงเป็น iPhone SE 2020 นะคะ แม้ว่าจะใช้ดีไซน์ดั้งเดิมโบราณเก่ากึก แต่ใครที่อยากใช้ iPhone ในราคาเริ่มต้นเนี่ย iPhone SE 2020 ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ และ iPhone เนี่ยไม่จำเป็นต้องขายรุ่นถูกนะคะ เพราะเราได้เห็นแล้วว่าคนยอมซื้อ 12 มากกว่า 12 mini เพราะว่าคนไม่ได้อยากได้จอที่มันเล็กเกินไปสำหรับการเล่นเกมหรือการใช้งานทั่วไปอีกด้วยนะคะ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยมือถือที่ถูกที่สุดของ iPhone เนี่ยก็เป็น iPhone SE 2020 และจะเป็นใบเบิกทางสู่โลก Apple งอกเหมือนที่เราเคยกล่าวเอาไว้ และรวมถึง iPad Generation ที่ 9 หลังจากนี้ก็เช่นกัน ราคาเปิดมาที่ 11,400 บาทนะคะ แล้วรอบนี้เนี่ยเจ๋งตรงที่ว่าเขาตัดตัวหน่วยความจำ 32 กิกเนี่ยออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้งานเริ่มต้นได้ที่ตัว 64 กิกเลย เรียกว่าเป็นแท็บเล็ตเพื่อการศึกษาที่น่าจะมาแรงที่สุดในปี 2021 อย่างแน่นอน และนี่คือสรุปงานควันหลงนะคะ จากงานเปิดตัว iPhone 13 Series และ iPad mini 6 รวมถึง iPad Generation 9 ด้วยเช่นกัน ใครชอบอะไรแบบไหนอยากซื้อตัวไหน คอมเมนต์บอกเราข้างล่างได้เลยนะจ๊ะ ส่วนใครที่อยากทราบเรื่องราคาต่างๆนะคะ เดี๋ยวดูจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
拜拜拜拜，我将要拜拜拜拜，这要拜拜拜拜，应当要拜拜拜拜。